Idol Paradise รายการที่จะทำให้เด็กหญิงธรรมดา กลายเป็น T-Pop IDOL กลุ่มใหม่ของไทย การค้นหาเหล่าสาวน้อยเพื่อเข้ารับการฝึกฝน และพัฒนาไปเป็นไอดอลระดับมืออาชีพ
คนคิดท่าเต้นคิดดีแค่ไหนก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่รูทีนถ้าคนที่เอามาเต้นไม่เอาชีวิตใส่เข้าไปในท่าเต้น
กับการเฟ้นหาภายใต้กติกาที่เข้มข้นดุเดือด และทะลุทุกขีดจำกัดความสามารถ
สิบวินาที จับเวลาครับ
ทุกๆ สิบ วินาที ความฝันของเด็กสาวจะกลายเป็นจริง
หนูคิดว่าต่อให้หนูได้โชว์ สี่สิบ วิ ก็ไม่ได้หมายความว่าหนูจะเข้ารอบ
ผมอยากให้เพิ่มจุดพีคให้โชว์หน่อยครับผม
ทั้งห้าคนยังไม่ผ่านครับ
เดินหน้าหาไอดอลที่ใช่
หนูเป็นคนเกลียดคำว่ายอมแพ้ที่สุดในชีวิตอะ
ก็หนูก็ซ้อมเต้นทุกวันค่ะ ไม่มีวันไหนที่ไม่ซ้อมเลยค่ะ
มาร่วมเดินหน้าหาสาวน้อยที่ใช่ เพื่อก้าวเข้าสู่บันไดก้าวแรกของ Idol Paradise ทุกวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม